สวัสดีค่ะ มาพบกันกับนิเคอิบ่ายนะคะ หุ้นช่วงบ่ายของวันที่ห้า เดือนเจ็ดนะคะ ก็อันดับแรกก็นิเคอิบ่ายเด่น ศูนย์ รองหก วิ่งรูด ศูนย์ วินบวกเบิ้ล ศูนย์ หก แปด เก้า สาม หุ้นเกาหลีเด่นหก แปด วิ่งรูดหก วินบวกเบิ้ล หก แปด หนึ่ง สอง สาม ลาว HD เด่น สี่ หก วิ่งรูด สี่ วินบวกเบิ้ล หก สี่ หก เก้า ศูนย์ สาม จีนบ่าย เด่น หก ห้า วิ่งรูด ห้า วินบวกเบิ้ล ห้า หก ศูนย์ สอง สาม หุ้นไทย ช่วงบ่ายนะคะ ก็จะเด่นเจ็ดเอ้ยแปด รองเจ็ด วิ่งรูด แปด วินบวกเบิ้ล แปด เจ็ด หนึ่ง สาม ห้า ฮานอยทีวี เด่น หก แปด วิ่งรูด หก วินบวกเบิ้ล หก แปด เก้า ศูนย์ สอง ฮั่งเส็งบ่าย เด่น ห้า รอง แปด วิ่งรูด ห้า วิน บวกเบิ้ล ห้า แปด เก้า สาม สี่ ลาวสตาร์ เด่น สาม รอง เก้า วิ่งรูด สาม วินบวกเบิ้ล สาม เก้า ศูนย์ สี่ ห้า ฮานอยกาชาดเด่น ศูนย์ หนึ่ง วิ่งรูด ศูนย์ วิน บวกเบิ้ล ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ฮานอยเฉพาะกิจ เด่น สาม รอง เก้า วิ่งรูด สาม วินบวกเบิ้ล สาม เก้า ห้า หก เจ็ด หุ้นสิงคโปร์ เด่น สิงคโปร์เด่น เจ็ด รอง ศูนย์ วิ่งรูด เจ็ด วินบวกเบิ้ล เจ็ด ศูนย์ สาม สี่ หก ไทยเย็น เด่น สี่ รอง หก วิ่งรูด สี่ วินบวกเบิ้ล สี่ หก เจ็ด หนึ่ง สาม หุ้นอินเดีย อินเดียเด่น สาม รอง หก วิ่งรูด สาม วินบวกเบิ้ล สาม หก เจ็ด ศูนย์ สี่ นี่ก็ขอขอบคุณที่รับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แอดด้วยนะคะ แล้วพบกับน้องแอดอีกครั้งหนึ่งในช่วงเย็นหวยฮานอยนะคะ แล้วก็วันนี้มีมาเลกับหวยลาวนะคะ สวัสดีจ้า